เวลาตูนหันหน้าตรงอะค่ะหน้าจะดูไม่มีมิติเลย ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยค่ะ มันจะหามุมค่อนข้างที่จะยาก สวัสดีค่ะ ชื่อตูนค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ RBS นะคะ ตูนมาทำจมูกค่ะ รู้สึกว่าแบบเวลาตูนหันหน้าตรงค่ะ จมูกตูนจะแบบเป็นกลมๆ ไม่มีมิติ แล้วแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าจะถ่ายคลิปเนี่ย ตูนก็ต้องแบบหันข้าง ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ของตูนนะคะทำทรง slope ปลายพุ่งค่ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นค่ะ กล้าหน้าสดออกจากบ้านเลยค่ะ หามุมถ่ายภาพถ่ายวิดีโอง่ายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะหันมุมไหนก็สวยหมดเลยค่ะ ครั้งนี้ตูนทำแบบเทคนิค Semi Open ค่ะ ตูนดูรีวิวมาค่ะ ตูนรู้สึกมั่นใจในคุณหมอ แล้วก็คุณหมอมีฝีมือมากค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ คุณหมอทำได้ตรงตาม reference ที่ตูนอยากได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาคลินิกศัลยกรรมนะคะ ตูนแนะนำ RBS เลยค่ะ ทุกคนดูแลดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลังทำก็คือสวยปังสุดๆค่ะ